รวมพลังรีพอร์ตกามิน ดันยอดให้ต่ำกลับไปยืนจุดเดิม ด้อมไทยตาสว่างแล้วสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้เลย ข่าวฮิตสังคมออนไลน์ โดยร้านมาย่อ
สนับสนุนรายการโดย ร้านมายอง ศูนย์จำหน่ายจักรยานไฟฟ้าในราคาเริ่มต้นเพียง 9,890 บาท มีให้เลือกหลายแบบหลายรุ่นสีสันสวยงามถูกใจทุกเพศทุกวัย พร้อมบริการจำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์บริการซ่อมบำรุง โดยช่างมืออาชีพ ร้านมายองศูนย์รวมสรรพสินค้าถูกครบดีที่เดียวจบ
ภายหลังจากที่น้องกามินออกมาไลฟ์บอกว่าดังได้ด้วยตัวเองไม่มีใคร support ยายจ๋านะจ๊ะถ้าอยากดังเหมือนนางก็ให้ไปเปิดช่องเองสิฮะใครจะ unfollow ก็เชิญเลยทำเอาด้อมที่เคยเชียร์กามินเดือดฝุดๆประกอบกับการที่แน็กชาลีออกมาไลฟ์สดมาราธอนเล่าความจริง ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องนิสัยและการดื่มเป็นอีนางลำยองการเรียกร้องต่างๆของกามินราวกับซุปเปอร์สตาร์ยิ่งทำให้คนไทยถล่มกามินแหลกล่าสุดเกิดการรวมพลังคนไทยให้กำลังใจชาลีโดยดันยอดกามินให้ต่ำลงยกเลิกการติดตามจนยอด Follow ร่วงลงมาเรื่อยๆจาก 1,600,000 คนเหลือ 1,200,000 คนภายในเวลาไม่กี่วันนอกจากนั้นแล้วยังจัดหนักจัดเต็มอย่าไปกดรายงานช่องกามินนะเดี๋ยวน้องโดนแบนต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ยอดฟอหายหมดห้ามกดขวาบนที่มีลูกศรกดแล้วขึ้นล่างซ้ายคำว่ารายงานรายงานฉ้อโกงห้ามกดนะสงสารนะพร้อมอีโมจิหัวเราะอ่านดูแล้วคงไม่ใช่การห้ามน่าจะเป็นการชี้ช่องมากกว่านะครับซึ่งตอนนี้ยอด follow กามินก็ร่วงไม่เป็นท่าคาดว่าคืนนี้คงหลุด1,200,000มีหน้าเล่าเจ้าตัวถึงมาไลฟ์สดร้องไห้ว่าฉันผิดอะไรแต่ก็ไม่วายมีคนมาจับผิดว่าจังหวะที่เอามือปิดหน้าเหมือนกามินจะหัวเราะเยาะก่อนปิดไลฟ์พร้อมกับตั้งคำว่ากามินการละครหรือเปล่าที่ร้องไห้เพราะยอดฟอต่ำลงเรื่อยๆการไลฟ์ล่าสุดของกามินมีคนดูหมื่นกว่าคนแต่ไม่มีคนกดหัวใจและ MPV ที่เคยเปย์ก็หายไป